ใครออกมา
อืม
จากมสองพมไม่ใช่ ทำยังไงจากพูดเก่งๆมันเป็นนิสัยค่ะ ใจกัง น่ารักจังครับขอบคุณครับน่ารักมากขอบคุณครับ ต้องหากระดาษเขียนชื่อบอกแล้ว โดนถามบ่อยใช่ไหม เธอ จ๋า มือล็อกเลย ดีแล้ว จะได้แบบเป็นตั้งกล้อง อย่า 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 ปัง อย่าอย่า ใครดื้อกว่ากัน ยิ้มแล้วนะ เดี๋ยวเลย ชมพูน่ารักใช่ค่ะหนูชอบชมพูกับชื่อไอ้ม่วง มันม่วง ชอบคนดื้อ น้องแพลวน้องแพลวรอห้าดาวไง ในกระโปรงในกระเป๋าไม่เคยมีคนกิฟสวัสดีค่ะ
ชอบม่วงสวัสดีค่ะ
พี่อาบน้ำยังอาบแล้วค่ะ
อาบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่จ๋าคนน่ารัก
รู้จะร้องสักเพลงไหมไม่เอานะไม่ต้องเกรงใจผมซึ่งมีฟาซอนโดเลย เห็นพวกพี่นั้นเดินเซพี่มีสองไม้แต่พวกพี่มีสองใจโอเค และนี่ชื่ออะไร oh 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 what's your name และนี่คุณเป็นใคร Tell me tell me baby ก็ไม่ชอบเลยที่
ผักน้อยไปเลยค่ะ
มันไม่ค่อยจะดีให้เพื่อนแค่แค่นี้แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆสักนิดส่งซิกให้สักหน่อยมีเธอ fucking lit มีแดมบอยแล้วนี่เธอเมาหรือยัง
เมาหรือยัง
ในกระโปรงในกระเป๋าไม่เคยมีแบงค์พันมีแต่ไอ้นั่นพาคุณมาได้เหมือนกันหมายถึงไมโครโฟนโว้โว้ไอ้ก็ไมโครโฟนโว้โว้โว้ย ก็เห็นเธอมานาน
และกดติดตามในทวิตเตอร์แดม
Let me buy you a drink
เพราะอยาก Hey มันจะ you love ya
เธอนั้นมันรู้สึก
ไปต่อ เราต้อง move on
ดื่มเสร็จแล้ว
คุณวาสวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ That girl at the back who so cute thank you พี่จ๋าคนน่ารักโคตรใช่อ่ะ
สวัสดี ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โอไปอยู่ที่ไหนมาทำไมเพิ่งเจอ
ไปไหนก็ได้โอเคจับเป๋าตังค์แต่ไม่มีแบงค์พัน
move on ไม่ได้ทำไงดีครับแพลขอหนึ่งเม็ดได้ไหม เม็ดอะไรคะ
อะไร
โอ้โอ้โอ้ what's your name
และนี่คุณเป็น
ขอบคุณค่ะ
ใคร Tell me tell me
น่ารักจังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เลยที่เธอมาเล่นแบบนี้
กระดุมหนึ่งเม็ด
มันไม่ค่อยจะดีให้เพื่อนแก้แค้น
น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
สักนิดส่งซิกให้สักหน่อย
มีจานฟังอย่างนี้มีนายบอกแล้วมีเธอ
มีแดมบอยแล้วนี่เธอเมาหรือยังในกระโปรงในกระเป๋าไม่เคยมีแบงค์พันมีแต่ไอ้นั่นพาคุณมาได้เหมือนกันหมายถึงไมโครโฟนโว้โว้ไอ้ก็ไมโครโฟนโว้โว้โว้ย
ขอบคุณด้วย
Hi
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่านด้วยอ่านทุกข้อความที่เขาพิมพ์ขึ้นมา
อ่ะ โอเค
เออ อ่านอะไรอ่านไม่ก็ช่าง แต่ว่าต้องอ่านข้อความ ฮะ What's your name? My name is Pearl ค่ะ ใครสูงกว่ากันเหรอครับ นะครับแพลวอะไรครับ The girl so cute.
ขอบคุณ ค่ะ
Thank you. What say it again? My name is Pearl คนไหน ไอ จี ไหน แพล ไอ จี ซ้ายจ๋า ไอ จี ขวา
ดูเป็ด
จ๋าเมื่อยไหม
ไม่ค่ะ
เป็ดพี่แม่งเด็ด
ปิดไฟใส่ก่อนสวดมนต์ก่อนนอน
ชีวิตพี่ไม่ได้มีแต่ฮิตฮอปอยากจะชวนน้องไปดู
เพลแพล
แพลว
แพล แพล
ก่อนนอน
P R E A W แพล
อยากจะชวนน้องสาวน้องสาวไปดู
อายุเท่าไหร่เหรอครับน้องแพล
ว่ามันดูเด็ดลำตัว
สิบเจ็ดค่ะ
ยาวค่อนข้างเด็ดรวมทั้งใหญ่ทั้งาวเขาก็ต้องคอนเสิร์ตอยากจะชวนน้องสาวแต่น้องสาวว่างหรือเปล่าก็เห็นเขาบอกว่าน้องสนใจนะพี่ได้คาดได้ข่าวถ้าเห็นอะไรก็อย่าตกใจนะน้องได้พลาดได้เปล่าแต่มีสิ่งหนึ่งพี่ต้องมั่นใจว่าน้องจะไปหรือเปล่า
Hi อยากได้ของขวัญไหมอยากได้ค่ะ
ก็ขอให้น้องใจเย็นๆเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปดูเป็ดข้างบ้านพี่น้องตอนเย็นๆข้างในห้องนอนพี่ก็มีเป็ดอากาศมันร้อนต้องใจเย็นๆพี่พูดกี่น้องแบบใจเย็นๆเป็ดมาต้องพร้อม
น่ารัก ขอบคุณค่ะ เข้ามาในห้องผ่านอันดับความฮิต เธอจะอ่านทำไมว่าเข้ามาในห้องผ่านอันดับความฮิต
พี่ต้องลองเลยอะ ของพี่เด็ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องคงต้องเสร็จ
ไม่ต้องใส่อันนี้
พี่มากับเป็ดทำน้องร้อง พี่จะเจ็บไม่มีซ้อมพี่แค่วอร์มบนที่นอนล็อกที่กรไม่มีทองพี่รับรองเลยนั่นน้อง
Love me long time โอ้ยน่ารักมากขอบคุณค่ะ น้องนิ่งเลย
ชวนน้องไปดูเป็ดแล้วน้องจะบอกว่าเป็ดพี่แม่งเด็ดปิดไฟใส่ก่อนสวดมนต์ก่อนนอนก็ทั้งชีวิตพี่ไม่ได้มีแต่ฮิตฮอป
ให้แมวถือให้ไหม ผัดกันปะ
อยากจะชวนน้องไปดูเป็ด
ปวด
หลังจากดูเป็ดเสร็จเดี๋ยวพี่พาไปสั่งเม็ดปิดไฟก่อนนอนเราลมหนึ่งก่อนก็ทั้งชีวิตพี่ไม่ได้มีแต่
ไม่น่าเชื่อเพิ่งเคยเจอครั้งแรกไลฟ์ธรรมดาดึงยูเข้าพันสี่พันห้าได้
ในกระเป๋าอีกสิบสองไม่อยากจะลองน้องลองเข้ามามองดูเป็ดของพี่ไม่อันตรายไม่เล็กไม่ยืดไม่ยาวในรู้ใช้การได้นานถ้าไม่เชื่อก็ลองช่วยกดไลค์ถ้าเธอว่าชอบใจเอาเป็ดพี่เก็บไว้และอย่าไปบอกกับใครว่ามีเป็ด
ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน ได้แล้วก็พอแล้ว
ของ
I follow your Instagram thank you น่ารักเกินขอบคุณค่ะ
เก็บไว้ให้น้องได้ลองใช้ลองไปถามเพื่อนเธอว่าที่เด็ด ถ้าน้องได้เจอเป็ดพี่รับรองว่าน้องต้อง
I like you I like you too อ๋อแพลว อ๋อแพลว น่ารักมากๆขอบคุณค่ะแพลวไม่เต้นเหรอ เราดูห้าดาว ยายตัวแสบสวัสดีค่ะแสดงว่าข้างนี้มีของดี
อยากจะชวนน้องไปดูเป็ดแล้วน้องจะบอกว่าเป็ด พี่แม่งเด็ดปิดไฟใส่ก่อนสวดมนต์ก่อนนอนก็ทั้งชีวิตพี่ไม่ได้มี
Cute thank you คาวา ใช่เหรอ
คาวาอิ
Your skin light is so pretty ใช่ค่ะ ไก่ย่างห้าดาว เหนื่อยไหมเพื่อนแพลวพูดเยอะ เออ I like your eyes กำลังหิวเลย ใช่ไหมแพลวก็หิว ถ้าเข้ามา ผัดกันถือเหรอ ใช่ค่ะ ชาร์จแบตอยู่ จ่ายอายุเท่าไหร่ พอละ
สิบสามค่ะ
จะไม่บอกอายุแล้วไง ดีครับ ดีค่ะ สองดินแดน ของดินแดง พี่เรียนที่ไหนบอกไม่ได้ค่ะ น่าจะปวดแขน ปวดมาก น่ารักใจละลายแล้ว แต่ง ขอไลน์ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ